ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาจนถึงนู่น หลังหลังสารทไทยแล้ว เป็นการที่อาตมาเตือนภัยเสมอ แล้วก็จะนึกว่าไม่ไม่เกิดขึ้นมั้งอุทกภัยวาตภัย มั้งเนี่ยมันเป็นการคาดเดาที่ผิด ฤดูกาลมันเปลี่ยนไป จึงกล่าวเตือนว่าอย่าให้เทียนขาดบ้าน ย้อนไปดูซิว่าเทียนคืออะไรและตัวแทนของเทียนคืออะไร อย่าให้อาหารขาดครัวอะไรที่กินได้เลยเตรียมเอาไว้ กินได้ด้วยลอยน้ำได้ด้วยนะ อาหารมันก็มีอะไรล่ะท่านที่มันทานได้เลยอะ แล้วมาลอยน้ำได้ด้วยแล้วก็บางทีมันลอยน้ำไม่ได้ท่านก็ใส่ถุงแล้วรัดไว้สิท่าน แล้วเอาเชือกผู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 กเอาไว้ หรือมันจะลอยตุ๊บป่องก็ช่างมันเถอะ แม้แต่น้ำดื่มเขาเตรียมไว้เยอะๆพอฝนมาเนี่ยเปิดขวดน้ำดื่มมันท่านนะเปิด เอ่อเปิดแล้วมาเทสักหน่อยหนึ่งแล้วปิด หรือใส่ถุงพลาสติกแล้วรัด ไม่เช่นนั้นเราจะไปร้องแรกเอาจากใครร้องแรกร้องเรียกเอาจากใคร เขาก็เหมือนเราข้าราชการก็เหมือนเรา พอเดือดร้อนมาก็เรียอะไรใครมันจะไปท่าน พายเรือทวนน้ำไปพายเรือตามน้ำไปก็พลิกแผลบแผลบแผลบอันนั้นก็หงายท้องลงมา แล้วบราชการไม่ช่วยเหลือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือตัวเองใครจะมาช่วยเรา เตือนกันขนาดนี้แล้วนะฮะขออภัยท่านผู้ชมนะขออภัย ปากจะถึงหูอยู่แล้ว แล้วก็ไอเนี้ยเดี๋ยวอาตมาก็จะต้องไปลงยูทูบแล้วก็ไปลงในเว็บไซต์ ก็ส่งต่อกันไป อาหารที่มันจะต้องกินอาตมาเป็นพระ ก็เตรียมอาหารไว้บอกลูกศิษย์จัดการตามพระวินัยไป แล้วก็อะไรที่มันเปิดกินได้เลยก็เตรียมเอาไว้อย่านึกว่าพระอยู่กรุงเทพไม่เตรียมนะเตรียม เตรียมแล้วก็ยังเตรียมเพื่อญาติโยมอีก แล้วนี้บรรจุภัณฑ์เขาก็บรรจุไว้ดีแล้ว ไม่มีอะไรก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สิ่งที่อยู่ในกระป๋องทานได้เลย เเดี๋ยวนี้มันอะไรทานได้เยอะขนมกรอบกรอบแกบอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีอาหารมีน้ำนะเราอยู่รอด เพราะอะไรเพราะไฟไม่มีติดไฟฟ้าไม่มีติดไฟฟ้าดับ ท่านจะเอาอะไรมาใช้ ดังนั้นอย่าให้อาหารขาดครัวอะไรไม่ควรกินอย่ากินอะไรควรมีต้องมี เพราะฉะนั้นแล้วท่านจะพบกับความเศร้า และใครจะช่วยเราเวลาท้องหิวไม่มีใครช่วยเราเพราะคนแถวนั้นเขาก็หิวเหมือนเราเหมือนกัน เขาจะเอาอะไรไปให้เรา ไปรอเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินมาช่วยหน่วยราชการมาช่วย นะ ท่านก็บางทีก็ไม่รู้จะส่งของไปอย่างไรเพราะปริมาณราชการที่จะส่งไปนั้นเขาก็ประสบอุบัติเหตุเคราะห์กรรมอุบัติภัยจากกรณีนี้เหมือนกัน ไม่พึ่งพาตัวนะฮะ ไม่กลัวอดอย่าไปโทษใคร